ผมจะสามารถแท็บจอได้ไหมอะหรือผมแท็บไม่ได้หรือผมทำได้แค่แชร์ไอ้เชี่ยผมอยากแชร์เลยแต่แบบว่าช่างมันแล้วกันใครมาดูทันก็มาดูทันเด้อ สวัสดีนะครับ ใครมาดูย้อนหลังก็คือสมาชิกเท่านั้นนะ เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวปิด เดี๋ยวจะปล่อยเป็นสาธารณะสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาเดินเดินดูตลาดนัดแถวบ้านครับหลงระเริง นะ เดี๋ยวนี้ทางเข้าร้านเขาน่าจะเตรียมเก็บกันหมดแล้วมั้งไม่รู้จะได้เหลืออะไรให้ดูไหม2 ทุ่ม <chuckles> เออบ้านนอกมันปิดเร็วมันไม่เหมือนแบบในเมืองในกรุงเทพในขอนแก่นกรุงเทพเขาปิดกันนู่นว่ะ4-5 ทุ่มเปล่าตลาดนัดอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็แบบว่า2 ทุ่มก็เริ่มเก็บกันแล้วของก็เริ่มแบบ เงียบๆแล้วคนเริ่มไม่ค่อยมีกันแล้ว เดี๋ยวผมไปดูกันดีกว่า อันนี้อยู่ที่เมืองพลนะคะจังหวัดขอนแก่นไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะอยู่ที่อำเภอพลนะคะ ตลาดนัดหลงระเริงจะมีทุกวันที่เท่าไหร่อะเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนก็จะมีของ เดือนนี้นะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกาใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนธันวานะคะก่อนปีใหม่เนาะแล้วก็จะเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนมกราคมปีละ3เดือนแค่นั้นเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นกุมภาตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปจนถึงตุลาคมก็จะเปลี่ยนจากหลงระเริงเป็นถนนคนเดินเมืองพลแทนนะคะ เฮ้ยหรือเราไม่ตั้งเป็นเฉพาะสมาชิกดีปิดแล้วก็แบบเปิดสาธารณะเลยโปรโมตตลาดแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เออ เฮ้ย ไปชวนคนมาดู stream ก่อนดิ ทุกคนดูหน้าทางเข้าไปก่อนนะ ได้ยินไหมเสียงผมออกชัดไหมอะทุกคน ได้ยินไหมครับ聞こえますか聞いてみてほしいな。ともさん。聞いてみてほしい。ได้ยินไหมมีคนกดไลค์แล้วด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ผมไม่สามารถมองเห็นคอมเมนต์ได้อะ How to do comment stream ตัวเองวะ Is it possible to see comment หรือยังไม่มีใครคอมเมนต์อะโอ๊ยไม่ได้จะอยู่ stream อยากดูคอมเมนต์ทุกคน ตัวกรองแชตข้อความทั้งหมดปึ๊บ อุ๊ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ OK3799A ผมไม่เห็นชื่อช่องนะมันเป็นแท็กมาให้สวัสดีนะคะสวัสดีต้อนรับนะได้ยินไหม ผมไม่ค่อย stream ผ่านโทรศัพท์เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะจะได้ยินเสียงรอบข้างเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าสวัสดีนะคุณนะ เราเข้าไปดูในงานกันดีกว่าเราต้องให้ดูไหมแบบว่าตลาดนัดนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดี ตามป้ายนะครับ ร้านแถวบ้านทั้งหมดเลย <chuckles> เข้ามาในงานก็จะไม่มีอะไรทุกคนก็จะได้พบเจอกับการจอดมอไซค์ที่ มัวซั่วมาก จัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แบบว่า ตลาดนัด แถวบ้านก็อย่างนี้แหละมันก็ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหรูมากแล้ว มอไซค์ก็จอดกันข้างทางรถยนต์ก็คือใครเอารถยนต์มาไม่ได้จอดเดี๋ยวผมบอกให้รถยนต์คือจอดยาวไปถึงถนนข้างนอก ใครอยากมาต้องเอามอไซค์มาได้ยินครับโอ้ดีจัง อันนี้เป็นทางเข้านะคะอันนี้เป็นทางเข้ามีป้ายบอกอยู่เมืองพลเนาะ ป้ายนี้จะมีแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะเวลาปกติจะไม่มีนะ ปกติจะมีแค่ด้านหลังบอกว่าเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะพื้นที่ตรงนี้ก็คือบริเวณบึงละเลิงหวายเป็นสวนสาธารณะรอบบึงละเลิงหวายนะคะที่อำเภอพลเนาะ ถ้าโซนทางซ้ายมือนะคะโซนทางนี้จะเป็นโซนร้านของกินเนาะ ถ้าอ้อมไปทางขวาทางนู้นนะก็จะเป็นโซนขายพวก gift shop เสื้อผ้าของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย จังหวัดอะไรครับคุณแบมจังหวัดขอนแก่นครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะตลาดนัดนี้มีแค่3เดือนเท่านั้นนะคะก็คือ เดือนนี้เนาะพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราแล้วจะมีเพียงแค่วันเสาร์สุดท้ายของเดือนเท่านั้นนะคะ เหมือนเขาเก็บกันเกือบหมดแล้วอะทุกคน2 ทุ่มแล้วอะ หมดกันเกือบทุกร้านแล้วแทบจะไม่เหลืออะไรขายแล้ว <chuckles> ผมอยู่นครปฐมครับว้าไกลกันนิดนึงเนาะ เออ ไก่แซ่บบุรีไก่ทอดหมดแล้วอะมันไม่เหลืออะไรให้ผมกินแล้ว หมด หมด <chuckles> ตลาดวายเร็วมากทุกคน ตลาดวายเร็วมาก พิซซ่าก็จะหมดมีหมูสะเต๊ะยังเหลืออยู่ ก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็จะหมดแล้ว อันนี้อะไรเบคอนพันเห็ดหมดเกลี้ยงผมพาทุกคนมาดูอะไรกันครับเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มาเพราะว่าแบตโทรศัพท์หมด แล้วพอโทรศัพท์มีแบตก็คือ ร้านเก็บกันเกือบหมดแล้วผัดไทยก็ใกล้หมดแล้ว ชาชีส ดูดิเดิน มันมีแค่2ซอยนี่ซอยที่1หมดซอยที่1ก็คือจะหมดแล้วอะทุกคนมัน <chuckles> ผมพาทุกคนมาดูช้าเกินไป ไป ของกินมันก็มีแค่นี้แหละทุกคนมันเก็บหมดแล้ว นะคะเดินสวยๆอากาศสบายนะ คือถ้ามาแต่วันกว่านี้ก็จะแบบว่าบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินลมเย็นๆใช่ไหมผมบอกเลยนะอยู่นี่หนาวมากตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 19-20 องศาแค่นั้นผมใส่เสื้อแบบอย่างหนาลมหนาวมากๆเลย เราก็ซื้อของกินตรงนี้ใช่เปล่าเสร็จแล้วเราก็มานั่งโซนนี้ครับบรรยากาศ โคตรโรแมนติกบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก มอไซค์แว้นเงี้ยเงี้ย คือตรงนี้นะคะ มันจะเป็น ริมบึง เป็นเขาเรียกเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะเป็นอ่างเก็บน้ำแถวบ้านผม มันจะเป็นบึงเล็กๆ บรรยากาศดีมากทุกคน ก็คือ เราก็ซื้อของกินแล้วก็มานั่งนั่งชิลกันริมน้ำ มองไปทางนี้ อันนี้มันมืดแล้วมันอาจจะไม่เห็น เสียดายตอน5-6 โมงอะพระอาทิตย์ตกสวยๆอะผมมาไม่ทัน ตรงนี้เป็นริมน้ำตรงนี้จะสวยมาก มองไปตรงนี้มันจะเห็นเป็นพระอาทิตย์ตกพอดีเลย สวยมากๆนะก็ใครมีโต๊ะมีเก้าอี้ก็มากางเต็นท์นั่งกัน มาจากไหน25คนสวัสดีทั้ง25ชีวิตที่มาดู ตลาดนัดแถวบ้านของผม มา มันไม่เหลือแล้วอะขนาดร้านของหวานยังหมดอะทุกคน ขนมหวาน ไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ต่อไปครับเราจะทำการประกาศรางวัลนะครับเป็นรางวัลมาตรฐานนะครับทั้ง3ระดับที่เราจะทำการประกาศนะครับซึ่งเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ระดับ
เหลือแค่นี้ เราเดินยังไงดีไม่ให้รถชน ซ้ายมือนี่
ของอันดับที่3ก่อนนะครับแล้วไปจนถึงอันดับที่
เป็น แก๊งคุณพี่เขามานัดรวมตัวกัน เท่ๆทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ผลรางวัลอยู่ในมือของพวกเราแล้วครับ
รถ โซนนั้นจะเป็นโซนเวทีนะคะโซนเวที วันนี้เหมือนจะมีประกวดรูปถ่ายมั้ง
การธีรสวรรณ
มีประกวดรูปถ่าย
จากโรงเรียน
แล้วก็มี
ศึกษาเมือง
เป็นงานอาร์ตงานคราฟต์
เชิญเลยครับ
คนสวยของเราอีกแล้ว
เราขออนุญาตรับสนามหญ้า ร้านของกิน <laughs> มันไม่เหลืออะไรให้ดูเลยว่าทุกคนผมอดโชว์ของกินแซ่บแถวบ้าน
จะได้รับเป็น gift voucher นะครับพร้อมกับเกียรติบัตรนั่นเองครับ
เหลือแต่ร้านเปล่าๆ ชาชิด ขนาดชายังหมดเลยดูชาชิดมันจะไปเหลืออะไร มียำเหลือนิดหน่อย อ๋อครับผมสวัสดีคุณปอนเจกันนะครับ สวัสดีนะครับ ดูดิ หมดเกลี้ยงเหลือแต่โต๊ะเปล่า
สวยมากครับขอเสียงปรบมือครั
ขอเสียงปรบมือครับ
บ อย่าลืมนะอย่าลืมซองนะลูก
ถึงเวลามอบรางวัลกันละ วันนี้ร้านส้มตำ เรียบร้อย มีล้างเทกระจาดไม่ คิดถึงสุดหล่อมากครับเฮ้ยใช่หรอ คิดถึงเช่นกันครับ คิดถึงเช่นกันครับ สุดหล่อ สุดหล่อวันนี้ไม่รู้จะได้ stream เกมหรือเปล่า ใครอยากดูสุดหล่อ stream เกมเจอกัน น่าจะดึกๆเลย ผมไม่รู้ผมจะได้ stream ไหม เพราะกว่าจะถึงบ้านกว่าจะปิด เก็บร้านก็น่าจะนู่นอ่ะ
ยังอยู่กับเราไหมครับน้องวันสิริครับ
4 ทุ่มมั้ง ครับใช่ด้วยนะครับใช่ นู่นเลย 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ถ้ายังมีแรงเหลืออยู่ผมอาจจะมา stream แต่ว่าไม่ stream ใน YouTube นะครับเดี๋ยวไป stream ใน
รางวัลครับรางวัลครับ
Twitch นะ
อันดับที่ 2เลยนะครับ
เสี
งั้นเราข้ามกันไปก่อน
ยงเวทีมันดังกว่าเสียงผมพูดหรือเปล่านะ
เลยแล้วกันนะครับ
ผมชอบมากครับเอ้ยจริงเหรอ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะ หมดแล้วโซนของกิน ถัดจากนี้ไปจะเป็นโซนงานค้าเป็นพวกแฟชั่นแล้วก็ gift shop แล้วนะคะ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ ตอนนั้นเป็นงานร้านขายเครื่องหนัง ร้านนี้จะเป็นขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าเนาะ ขายเสื้อผ้า
เด็กชายนะครับ
ส่วนอันนี้ร้านผมเองทุกคน มีใครอยากได้ตัวไหนไหม ผมชอบสุดหล่อมากครับ จริงครับ จริงครับผม เฮ้ย จริงเหรอ
เป็นบิวมูลค่า
ขอบคุณนะครับ ดีใจมากครับเฮ้ย
800 บาทครับพร้อมกับเกียรติบัตรครับ
ทุกคนนี่ร้านผมเองใครอยากได้ตัวไหนไหม ทักหลังไมค์ได้ Discord ลิงก์ในคำอธิบาย <chuckles> ผมก็มาตั้งแต่4 โมง ตั้งร้านเสร็จ4 โมงเงียบเหงามากทุกคน ทุกปีมันจะแบบว่าคนเยอะกว่านี้นะปีนี้แบบเงียบเหงามาก ขายหมดแต่ของกิน โซนนี้โซนแฟชั่นโซน gift shop ก็คือเงียบเหงาโคตรๆ อุ้ย ตุ๊กตาเหลือแบบเหลือล้นๆเลยอะ มีใครอยากได้ตัวอะไรไหมมีใครอยากได้ตัวอะไรไหม บอกได้นะทักบอกได้นะครับ จริงเหรอครับผมจริงครับจริงครับ <chuckles> อันนี้จะมีแบบโซน handmade อันนี้เป็น หมวกถัก เสื้อผ้าแฟชั่น โอ้ยร้านแคคตัสคุณน้าขายแคคตัสเขาจะเก็บร้านกลับแล้วอะ เดี๋ยวรอร้านข้างๆเก็บหมดเมื่อไหร่ผมก็เก็บหมดเหมือนกัน หมดแล้วครับ ตลาดนัดแถวบ้าน <chuckles> ขอลายน้อยครับ ผมไม่ถ้าขอผมไม่ให้ถ้าขอผมไม่ให้แต่ผมขายนะ ทุกคนไปแล้วหมดแล้ว ประมาณนี้ ผมเสียดายอ่ะผมมาค่ำไปหน่อย ถ้ามาทันตอน4-5 โมงเย็นตอนเอ้ยตอน5-6 โมงเย็นอ่ะ มันจะสวยมากทุกคนตรงเนี้ย อากาศดี อากาศดีแสงสวย เหมาะแก่การปิกนิกเป็นที่สวด มาตอนกลางคืนก็โอเคก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่แบบมันมืดแล้วไงมันไม่เหลืออะไรให้ดูแล้ว ริมน้ำริมบึงก็แบบว่ามืดตื้อไม่เห็นน้ำแล้ว แต่หนาวมากตอนนี้หนาวหนาวมากๆ เล่นไลน์ป่ะไม่เล่นไลน์ครับผมไม่เล่นไลน์ครับ อ๋อขอไลน์หน่อยครับความหมายก็คือขอไลน์ใช่ไหมคะขอไลน์ไม่มีไลน์นะปกติไม่ใช้ไลน์นะคะไลน์ไว้ใช้แค่ติดต่องานนะ ไปพวกเราแยกย้ายแล้วหรือเปล่าเป็นการ stream ที่ปิดไวที่สุดในประวัติศาสตร์ <chuckles> ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว <coughs> ผมว่า จบ stream น่าจะตั้งเป็น ส่วนตัวไว้ไม่ใช่ส่วนตัวตั้งเป็นเฉพาะสมาชิกไว้ ใครมาทันก็ได้ดูใครมาไม่ทันก็ เชิญสมัครสมาชิกดูตลาดนัดย้อนหลังเอานะครับ หมดแล้วไม่มีอะไร เรากลับมาทางออกแล้วเนี่ยมีแค่นี้ มีแค่นี้ เย็นๆสบายบรรยากาศดีๆ ไป เออก็เดี๋ยวมาปิด stream ตรงหน้านี่ปะ นี่ ตรงหน้าทางเข้า ไปแล้วทุกคนแยกย้ายแยกย้ายขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวแวมขอตัวก่อนนะ ใครรอ stream คืนนี้ ไปติดตามใน Twitch ไว้นะ อาจจะ stream เกมต่อใน Twitch นะคะทรายดำอาจจะได้ฟาร์มต่อ เดี๋ยวไว้เจอกัน เดินหาของกินสินมลาซ่าเดินแล้ว ร้านมันไม่เหลือของกินแล้ว ของที่เหลือก็เป็นของที่ไม่กินไง ของที่อยากกินเขาเก็บหมดแล้วอะเมื่อกี้เดินไปวนดูรอบนึงแล้วก็คือแบบว่า เนี่ยพี่เขาแบบว่ายกโต๊ะเก็บโต๊ะกันหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว ขายหมดเกลี้ยงของกิน ของที่ยังเหลืออยู่ก็เหลือแต่อะไร เหลือแต่ gift shop เสื้อผ้า เหลือแต่ของร้านตัวเองนี่แหละ หอยทอดอยู่ไสบ่เหลือละครับ หอยทอดหมดผัดไทยผัดไทยเหลือนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้อยากกินผัดไทยไง ไก่ทอด ไก่ทอดหมด หอยทอดหมด บะหมี่หมูกรอบหมด คือสันแบบว่า สันเพิ่งเริ่มรู้สึกหิวตอน2 ทุ่มไง แต่คือ2 ทุ่มทุกร้านปิดหมดแล้ว ทุกร้านเก็บแบบเกลี้ยงแล้วครับ <laughs> เออ บอกด้วยนะผมชอบครับ โอ้ยขอบคุณครับคุณปอนแจกันขอบคุณครับผม หนาวแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า เดี๋ยวผม ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 2 ทุ่ม น่าจะใกล้ได้เก็บแล้วล่ะ น่าจะประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มเก็บร้านถึงบ้าน4 ทุ่มอย่างเงี้ย หมดขนาดนี้กลับบ้านนอนไป จบละ จริง ของกินอ่ะเขาเก็บหมดแล้ว แต่ผมต้องรอโซนนี้ครับ โซนแฟชั่น โซนแฟชั่น gift shop โซนนี้ถ้าร้านข้างๆเขาเก็บผมก็เก็บ โซนของกินคือแบบเขากำลังพับเต็นท์กัน ของกินหมดไวจี ของฟุ่มเฟือยเราก็รอกันต่อไปยาวๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูนะ บ๊ายบายนะคะ มาตาเน มันกดหยุดยังไงอะในโทรศัพท์อะ ฮัลโหล how to stop เออ นี่ไง แน่ใจไหมว่าต้องการหยุด ต้องการหยุด หนาวอยากกอดครับ ไปกอดแมว กอดน้องแมวที่บ้านนะ ไปกอดน้องแมว กอดหมอนข้าง กอดผ้าห่มที่บ้านนะครับ